สวัสดีเพื่อนๆคนชอบดูหนังทุกท่านด้วยนะครับ ในตอนนี้ผม Ginga review ได้ดู The Mandalorian ทั้งสองซีซั่นจบไปแล้ว ก็เลยจะมามินิรีวิวแล้วก็บ่น Disney กันเล็กน้อยนะครับ ก่อนอื่นขอมินิรีวิวก่อนละกันครับ The Mandalorian เป็นซีรีส์ที่ทำมาปลอบใจแฟน Star Wars หลังจากผ่านฝันร้ายที่เกิดจากภาค แปด และภาค เก้า นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นแฟน Star Wars เนี่ยขอบอกได้เลยซีรีส์นี้ดูแล้วไม่ง่วงแน่นอนครับ ไม่มีตอนไหนที่ผมเบื่อแม้แต่นิดเดียวเลย จริงๆก็มีแล้วครับผมแต่ตอนนั้นมีช่วงเวลาที่สนุกด้วย ก็เลยทำให้ผมหายเบื่อและยิ้มได้ ที่สำคัญคือมีการปรากฏตัวของตัวละครเก่าด้วย แถมเอามาแบบมีเหตุผลฟังขึ้น ไม่ได้เอามาย่ำยีแบบภาคเก้าด้วยครับ ผมมินิรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหลุด spoil ส่วนคะแนนผมให้สิบเต็มสิบเลยครับ ทีนี้ขอด่า Disney เลยแล้วกันนะครับผมว่าผมเกลียดค่ายนี้เพราะอะไร ในฐานะที่ผมเป็นแฟน Star Wars ในระดับหนึ่งนะ ผมว่าไตรภาค เจ็ด แปด เก้า เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ fanboy ภาคเจ็ดนี่ผมพอให้อภัยนะ แต่พอเริ่มมา แปด เก้า นี่มีอะไรที่น่าขัดใจเยอะเลยครับ ภาคแปดนี่ก็ยังพอมีแอคชั่นให้ผมสนุกอยู่นะครับ แต่ถามว่าในส่วนที่คนเขาไม่ชอบกันเนี่ยผมเห็นด้วยไหม บอกเลยว่าเห็นด้วยโคตรโคตรครับ ภาคเก้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม แถสี่ข้างถลอก ผมเลยงงกับ Disney เลยว่าจะดูแลแค่แฟรนไชส์มาเวลเหรอ เห็นมาเวลมีจุดด่างพร้อยน้อยมากเลยครับผม คือมีแล้วผมแต่เทียบอัตราส่วนกันแล้วน้อยมาก ผมก็เลยขออนุญาตเกลียด Disney ในส่วนนี้นะครับผม ขอระบายแค่นี้พอแล้วกันนะผมเดี๋ยวแฟนๆ Disney จะไม่พอใจเอา จริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องแล้วผมเช่นจะทำเจ้าหญิงเงือกน้อย The Little Mermaid เก้าคนผิวสีมาเล่น แน่นอนว่าก็มีทั้งคนเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย โดยผมอยู่ทีมพี่ปลื้ม วี อาร์ โซ นะครับ ก็คือไม่ได้เหยียดนะครับ แต่ติดภาพจำจากแอนิเมชันอันเก่า แถมหน้าหน้านางเนี่ยดันไปเหมือนโมอาน่าอีก ก็เลยทำให้ผมลังเลใจที่จะไปดูอยู่มากแล้วครับผม แต่ผมขอด่า Disney แค่นี้แล้วผม เดี๋ยวคลิปนี้มันจะกลายเป็นคลิปก่อดราม่าแล้วโหนกระแสเอา ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม